การปลูกผมในยุคนี้อยากจะดูดียังต้องเสี่ยงอยู่ไหม เสี่ยงมากน้อยแค่ไหนถึงตายเลยหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ สำหรับการผ่าตัด FUE นะครับหรือว่า Follicular Unit Extraction เนี่ยแทบจะนับว่าเป็นการผ่าตัดเล็กเลย เพราะว่าเราแค่ทำการย้ายกราฟผมหรือกอผมจากบริเวณด้านหลังเนี่ยเพื่อเอาไปใส่บริเวณที่มีปัญหานะครับ ความเสี่ยงหรืออันตรายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมีน้อยมาก ยิ่งถ้าลูกค้าเนี่ยทำกับคลินิกที่ได้มาตรฐาน หรือว่าทำด้วยกับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ลดโอกาสเสี่ยงไปได้มากครับ สำหรับผลข้างเคียงที่อาจจะเจอได้หลังจากการปลูกผมก็อาจจะมีคล้ายๆกับการผ่าตัดทั่วไปก็คือแผลอักเสบหรือว่ามีการติดเชื้อครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าทางคลินิกของเราก็จะ follow up ลูกค้านัดลูกค้ามาดู ถ้ามีปัญหาเราเจอเราก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะได้รักษาได้ทันครับ ก็จะลดผลเสียที่อาจจะตามมาได้ครับ ส่วนวิธีลดความเสี่ยงอื่นๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้หลังจากการผ่าตัดหรือว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยหมอได้แนะนำไปในคลิปก่อนแล้วนะครับ ก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับ เอาจริงๆนะครับสิ่งที่คนไข้ที่มาปลูกผมเนี่ยแล้วที่ชอบมาปรึกษาเนี่ยที่จะกลัวกันก็คือเรื่องความเจ็บมากกว่า เพราะว่าการปลูกผม FUE เนี่ยมันเป็นหัตถการที่ทำค่อนข้างนานเนาะ 6-8 ชั่วโมงเนี่ยบางคนก็กลัวว่าโอ๊ยตลอด 6-8 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องเจ็บตลอดเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็คือไม่เนาะทางเราเนี่ยจะมีการฉีดยาชาครับซึ่งก็จะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาเหมือนตอนเราไปทำฟันเลย หลังจากนั้นพอยาชาออกฤทธิ์เสร็จปุ๊บก็จะไม่รู้สึกอะไรแล้วครับโดยจะฉีดยาชาตรงไหนบ้างก็จะฉีดยาชาบริเวณที่ด้านหลังนะครับ ที่เราจะเอาผมหรือว่าเอากอผมกราฟผมออกมา แล้วก็ด้านหน้านะครับ หรือว่าบริเวณที่มีปัญหาที่เราจะเอากราฟผมเข้าไปใส่ครับ สรุปนะครับก็ความเสี่ยงในการปลูกผม FUE เนี่ยก็อย่างที่หมอบอกไปเนาะก็คือแทบไม่มีเลย หรือว่าต่อให้มีเนี่ยก็มีน้อยมากๆ แล้วเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ครับ เพราะว่าทาง MedMaster ของเราเองเนี่ยก็จะมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีพนักงานคอยดูแลลูกค้าอยู่เสมออยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี่ยไม่ต้องกังวลได้เลยครับ ครับสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วนะครับ แล้วมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไรอยากสอบถามก็สามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้เลยนะครับ หมอยินดีให้คำตอบทุกข้อสงสัยครับ และฝากถึงคนที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของภาวะผมบาง ศีรษะล้าน ผมร่วง หัวล้านตามกรรมพันธุ์นะครับ หากปัญหาเนี่ยมันทำให้คุณกระทบความมั่นใจของคุณ สามารถเข้ามารับคำปรึกษาได้ที่ MED MASTER CLINIC โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ